หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาได้รีบมาช่วยเหลือสุนัขที่ถูกกับดักที่เป็นลวดสลิงรัดปากพร้อมกับถูกตะปูตอกซ้ำหลังจากได้รับแจ้งเหตุจากคุณเสียนพนักงานรักษาความปลอดภัยที่เป็นผู้พบเจ้าสุนัขตัวนี้ในสภาพที่น่าเวทนามากครับ
หมาตัวนี้มันก็เดินมาหาผม ผมก็มองดูแบบว่าหมาตัวนี้ทำไมมันโดนรัดปากแรกนึกว่าลวดรัด ผมก็เลยจะช่วยมันตอนนี้มันไม่ใช่ลวดเป็นสลิง ก็สุดปัญญาที่จะช่วยมันอะไม่รู้จะออกยังไงเห็นไหม ก็เลยต้องเอาเรียกหน่วยกู้ภัยมาช่วยมาแหละ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ประเมินอาการของเจ้าสุนัขโชคร้ายตัวนี้แล้วพบว่ามันมีอาการอ่อนเพลียเพราะว่าอดอาหารมานานหลายวัน ที่ปากเริ่มบวมเป่งเพราะถูกลวดสลิงรัดปากและจมูกเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์ทันที
ก็อาการตอนแรกนะครับก็มีอาการหอบหายใจนะครับหายใจลำบากนะแล้วก็ มีหน้าบวมอะนะครับที่เกิดจากการรัดของลวดสลิงนะครับ เริ่มแรกที่เขามาเนี่ยเราก็ให้ยาซึมก่อนนะครับเพื่อที่ว่าจะให้ลดความเจ็บปวดของเขานะครับแล้วก็ ทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้พบเหล็กด้ามยาวที่บริเวณปลายด้ามคล้ายกับตะกร้อที่ดักสัตว์ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกับดักสุนัขที่ทำขึ้นเอง
เป็นแบบคล้ายๆตะกร้อทำด้วยเหล็กคล้ายๆตะกร้อแบบ สอยมะม่วงอย่างนั้นอ่ะเป็นตะกร้อแบบนั้นอ่ะ ยาวๆแล้วมันเลยว่าหมามันก็คงจะเข้าไปกินเหยื่อเนี่ย ตอนนี้ว่าไอ้เหยื่อนี่ผมก็ไม่เห็นนะเพราะว่าหน่วยช่วงกลางคืนที่อีกชุดหนึ่งเราก็ช่วยผมก็ไม่เห็น ผมไม่เห็นช่วงอีกประมาณ3-4 วันอ่ะ หมามันคงจะเจ็บปวดมันก็เลยเดินมา
โชคดีที่เจ้าสุนัขตัวนี้สามารถหนีรอดออกมาจากกับดักได้และก็โชคดีที่มีคนใจดีพบเห็นและก็ช่วยนำมันส่งโรงพยาบาลจนวันนี้มันเกือบหายดีแล้วล่ะครับ เหลือเพียงอาการบาดเจ็บจากแผลที่ถูกรัดด้วยสลิงและตอกด้วยตะปูอีกนิดหน่อยก็น่าจะออกมาวิ่งปลอได้เหมือนเดิมนะครับ
ฝั่งนี้ก็ยังเป็นแผลอยู่นะแต่ข้างในไม่มีอะไรโอเค
ครับ อาการน้องหมาก็ดีขึ้น
ตอนนี้ก็คือกินข้าวได้นะครับ
กินข้าวได้
ร่าเริงนิสัยค่อนข้างดีตัวนี้ไม่ดุ
และหลังจากข่าวของเจ้าสุนัขตัวนี้ถูกแพร่ออกไปทำให้มีผู้ใจบุญติดต่อเข้ามาขอรับตัวไปดูแลต่อพร้อมกับตั้งชื่อเพื่อต้อนรับชีวิตใหม่ด้วยว่าเจ้าสลิงครับ
นี่ไงรอยหายแล้ว
ไม่ครับเป็นรอย
ถ้าพูดว่าไม่เจอวันนั้นก็คงวันนั้นมันคงจะตาย เพราะมันหายใจไม่ออกอ่ะมันรัดปากปากก็อ้าไม่ได้ ปากก็พองเจออย่างนั้น ตอนนี้มันรักษาหายมันก็ดีใจด้วยที่ว่ามันรอดตายมา
มีคนเอาไปเลี้ยงแล้ว
ใช่ตั้งชื่อว่าไอ้สลิง
<laughs>
<laughs> สมชื่อมันที่ว่ามันโดนสลิงรัดปากก็เลยก็ตั้งชื่อให้ไอ้สลิงมัน